จุดสุดท้ายนะครับ ก็หัวหน้าชุดก็จะสั่งเช็คทีมเพื่อนำตัวผู้ต้องหา ส่งพนักงานสอบสวน
ทั้งหมดเช็คทีม ปืนใหญ่จากสองศูนย์ เหตุคุ้มข้าง สองศูนย์พร้อมพอสามศูนย์ยี่สิบผู้ต้องหาเตรียมนำตัวส่ง พนักงานสอบสวน
ถ้าในกรณี ที่เกิดการสูญเสียนะครับสูญเสียชีวิต หรือทรัพย์สินนะครับในที่เกิดเหตุเสียหายรวมคอปเปอร์สามร้อยสิบองศาจะต้องรอ ร้อยเวรสองศูนย์เข้ามาเก็บวัตถุพยานนะครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจของคอปเปอร์สามร้อยสิบองศาก็จะหมดหน้าที่ขอบคุณครับเชิญ ครับ
เออ เอาดีๆอ่ะ